เป็น
โอ้
ผักชะอม
คือสวยแท้
อันนี้เป็นผักชะอม
เอาไว้ลวก กิน
ผักชะอมแล้วก็จะมีผักใบเชื่อพลูนะคะ อันนี้เป็นใบเชื่อพลูเก็บอยู่ที่หน้า นี่แล้วก็นี่เป็นผักนอกนะคะเขาเรียกว่าผักอะไรนะภาษาไทย
ใบบัวบก
ใบบัวบกนะคะ แล้วก็มีไก่ นี่คือไก่นะคะ กินอย่างไรให้โลกจำเนาะ
ชิมก่อนนะคะ
แล้วก็
เป็นไงฝีมือ ฝีมือเป็นไง
อร่อยไหม ไหนดูสิ ผ่านหรือเปล่า
หวานเป็นไหม
อันนี้เขาเรียกว่าเปรี้ยวหวานไง เปรี้ยวหวาน
โอ้ยเขา10 บาท
ส้มตำต้องทำอย่างนี้เนี่ยจำมงอย่าจำกำลังล็อกรายการ พอสิจำอะไรเงี้ย
โอ้ยได้ขยะมาขายได้เงินเยอะแล้ว
วันนี้ดีใจไหมคะจะมานั่งกินข้าวกับลูกสาว
ดีใจค่ะ
ปูเนี่ยมันกำลังสดอยู่เลยนะ
ก็สดเลยเนาะ